Welcome back to Ark Survival Evolved on Mobile กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาเปิดคลิปข้างปืนเลยนะ นี่เปิดปิดเปิดปิดนะวันนี้เราก็จะมีแผนไปจับแมงป่องกันนะ เพราะอะไรเดี๋ยวบอกนะครับในคลิป โอ้ยขาเกือบหัก วันนี้ก็เป็นวันที่ 31 นะครับผมเช้าวันที่ 31 เนาะแล้วอันนี้ยิงอะไรเนี่ย ยิงใส่ครับอ้าวยิงหมู เฮ้ย น้องหมูเราโดนยิงอ่ะโอ้โหเนี่ยเจอแอมเบโรสเปซไป อย่างแรกเราครับที่ขี่แมงป่องกันก่อนเลยดีกว่านะครับ อันนี้เลย ผมไม่มี blue spin นะ ก็ใช้แบบธรรมดาไปก่อนแล้วกัน โอเคได้มาแล้วนะ เดี๋ยววันนี้เราจะขี่หมูไปจับแมงป่องกันเลยนะครับผมนี่ เพราะว่าหมูผมเนี่ยโคตรไวเลยนะ ดูดูวิ่งวิ่งวิ่งไวมากนะ สามารถว่ายน้ำได้ไปหาแมงป่องได้ชิวๆเลย และข้อดีคือมันสามารถใช้อาวุธบนตัวได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็สบายเลยคราวนี้ แมงป่องก็จะอยู่ตามภูเขาอะไรพวกนี้นะ แล้วก็อยู่ในถ้ำนะครับ แต่ผมจะไปจับตามภูเขาเนาะ อันนี้เจอสไปโนตบกัดตบกัดตบกัด เฮ้ย ผมมีปืนลูกโม่นี่หว่า ยิงปัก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  โอ้โห โคตรแรงนะเรียบร้อยตายเลย อันนี้ก็เป็นอาวุธที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับผมสำหรับตัวคนนะก็จะเป็นลูกโม่อันนี้เลย เอาจริงมันมี damage แรงกว่านี้นะ แต่ว่าผมใช้อันเบาไปก่อน แล้วก็ไอเลเซอร์อันนี้นะที่ผมบอกว่ามันไม่มีอะไรพิเศษเนาะ มันมีนะครับผมเวลากดเลเซอร์ไปเนี่ยเห็นไหมเสียงมันต่างไปนะ ก็คือมันเก็บเสียงนั่นเอง ซึ่งก็ไม่ได้ช่วยเล็งแต่อย่างใดนะนี่ตีดีเฮ้ยดิโพจะตายแล้วผลักกูจังเลยเปรย์ได้ตายเลยเออโอเคเราไปล่าจับแมงป่องกันต่อนะเฮ้ยมีไททันด้านขวาว่ะเราเอาหมูไปสู้ไททันดูดีกว่า เรามีที่ขี่กัน damage ครึ่งหนึ่งอ่ะจะกลัวอะไรไปตีกัดไม่ได้กัดไม่ได้นี่ดูเลือดหมูนะเลือดหมูเนี่ยตบทีแล้วไม่เท่าไหร่เองดูดูมันกระทืบเห็นไหมหายไปแค่100เดียวเองนะเรียกได้ว่าโคตรเบาเลย เหตุผลที่ผมต้องจับแมงป่องเนี่ยเพราะว่าผมอยากจับแรดนั่นเองนะ แต่ว่าผมจะใช้เบอร์ที่จับแรดแบบธรรมดามันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคือต่อไปเนี้ยสัตว์ที่จับด้วย kibble ได้ผมก็ต้องจับด้วย kibble นะฮะซึ่ง kibble แมงป่องเนี่ยเอาไว้จับ T-Rex แล้ว kibble T-Rex เอาไว้จับ Quetzal และ kibble Quetzal เอาไว้จับ Dimetrodon แล้ว kibble Dimetrodon ก็เอาไว้จับ Gallimimus และ kibble Gallimimus ก็เอาไว้จับ Terror Bird และสุดท้าย kibble Terror Bird ก็เอาไว้จับแรดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราไปหาแมงป่องกันดีกว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบตายพวกมึงอะ เฮ้ยตรงนี้บรรยากาศดีอะไรคือดีสดๆโคตรน่าสร้างบ้านเลยอะ เออไอไฟทอสพวกนี้ที่มันติดตามกำแพงมันสามารถติดตามหินได้ไหมหรือว่าตามต้นไม้ไม่ได้เหรอโอ้แย่จังอุ้ยอุ้ยเอาล่ะเรามาถึงนี่ละบนภูเขานี่น่าจะมีสักตัวสองตัวนะแมงป่องอะเจอแต่คาโน่ทีเล็กไม่กับเสือ แล้วก็ไม่มีอะไรเอ้ยหมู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 ตายมั้งหมูตายไหมโอ้ย เฮ้ยไม่มีแมงป่องเลยเหรอภูเขานี่ปกติมันมีไม่ใช่เหรอวะทำไมตรงนี้ไม่มีเอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว นี่ผมขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดของภูเขาแล้วนะทำไมยังไม่เจออีกล่ะสงสัยต้องไปอีกเขาหนึ่งนะก็เป็นเขาตรงนู้นเลยนะเป็น Grand Mountain นะเขาที่ใหญ่ที่สุดใน map ซึ่งผมก็ไม่อยากให้หมูมันเจ็บตัวอีกเพราะฉะนั้นนะครับเคยเห็นหมูบินไหม ไปเลย What the มาถึงจนได้ แล้วว่าแต่แมงป่องมันอยู่ไหนล่ะเนี่ยหาแมงป่องวิ่งหาแมงป่องอ่ะเนี่ยเจอแล้วตัวผู้ตัวเมียผมต้องเอาตัวเมียนะครับตัวผู้ตัวเมียผมจะดูตัวผู้โอ้ตายซะมึงไงไอ้เหี้ย มามึงห้าวกับหมูกูมึงเจอลูกโง่กูไอ้สัตว์ทำไมมันยิงไม่แม่นเลยวะสองนัดตายนะฮะข้างบนมีอีกไหมข้างบนมีไหม ไม่มีตัวอะไรเลยเหรอเฮ้ยนี่อะไรเอ้ยเอ็กซ์โปรโนตของน้องออตเตอร์นั่นเหรอน่ารักจังแต่ออตเตอร์มันอยู่ในน้ำนี่ทำไมมันมีเอ็กซ์โปรโนตเป็นภูเขาแล้วเนี่ยช่างมันแล้วกันกลัวหมูบินมาหาแมงป่องเนี่ยมึงอยู่ไหนวะโอ้มีแต่เสือ น้องมีสักตัวดิแมงป่องฮัลโหลอยู่ไหนไอ้นี่ทีเล็กเฮ้ยนี่ไงแมงป่องเฮ้ยทีเล็กมึงฆ่าแมงป่องกูทำอย่างนี้ได้ยังไงตายแล้วโอ้โหเลือด 5,000 เอาหมูกัดดีกว่าไหมแต่หมูมันก็ไม่ได้กัดแรงด้วยว่ะ มาเลยหนุ่มมาดิเข้ามาเข้ามาโอ้โหตัวสีขาวตัวสีเขียวนะฮะมาเฮ้ยผมโดนตอนจนมุมเฮ้ยผมติดมุมออกไม่ได้ มาดิวะเอาดิก็เอาดิวะก็มาดิโอ้โหเห็นตัวหมูเนี่ยนี่โดนตอนจนมุมเลยอ่ะกัดกัดกัดเลยมาโอ้โหทีเล็ก2ตัวลุมกระทืบผมนะและแมงป่องไอ้2ตัวนั้นมันอยู่ไหนวะสงสัยน่ากัดขาทีเล็กอยู่นะ เอ้ยเมื่อไหร่มึงจะตายเนี่ยโอ้เลือด 1,900 แล้ว ตอนนี้เหลือเลือด1,000แล้วไอ้ตายเดียวโคตรถึกเลยทีเล็กฮัลโหลเดี๋ยวก่อนออกก่อนโอเคออกมาได้แล้วอุ้ยแมงป่องแมงป่องแมงป่องกูโดนทีเล็กตูดแล้วนะ เอามาเลยเข้ามาเนี่ยยิงยิงยิงกูรู้งี้กูเอาปืนที่แรงกว่านี้มาดีกว่าวะมาลูกโง่มันเก็บได้แค่8นัดเอ้ย6นัดดีกว่ามันเก็บได้แค่6นัดนะมันน้อยเกิน <laughs> ตายอย่างอนาถเลยแมงป่องเหลือเลือดเท่าไหร่เนี่ยเลือด2เฮ้ยเลือด2ไอ้เหี้ยมึงห้าวจังวะฮัลโหลแถมเป็นตัวผู้ด้วยมึงก็ตายซะแมงป่องนี่ทำไมภูเขานี้มันไม่มีแมงป่องตัวเมียเลยล่ะเนี่ยเวลเท่าไหร่ก็ได้ขอแค่เป็นตัวเมียก็พองั้นเราต้องไปอีกภูเขาหนึ่งแล้วสินะซึ่งภูเขาตรงนั้นน่ะคือฝั่งโน้นวิ่งไปเลยลุงนี้ก็มาภูเขาไฟแต่แรกดีกว่า มีทีเล็กด้านบนครับแล้วก็ ใช่แค่ทีเล็กตัวเดียวแล้วก็ตัวนิ่ม เสือเอ้ยนี่ไงแมงป่องเจอแล้วเจอแล้วไอตัวนี้กูน่าจะจับอาร์ตินมาเว้ยเพราะว่าอาร์ตินเอามาขี้แมงป่องได้ เอออะไรกูมองไม่เห็นตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้ตัวเมียไอ้เหี้ยกูไม่เห็นฮัลโหล เฮ้ยตัวเมียว่ะเสร็จงี้เสร็จกูละ เนี่ยประโยชน์มันดูแปลกๆนะตัวเมียเสร็จผมโอเค อ่ะลงเลยนู่นแล้วอ่ะเอาไฟออกก่อนจัดการพวกตัวเกะกะก่อนนะฮะเสือมันโคตรเกะกะเลยโอ้ยยิงไม่ได้ด้วย ตัดปั๊บเจอกูไอ้เสือนี่แน่โอ้โหสองนัดก็ตายแล้วเสือดำไหมเหี้ยเดี๋ยวกูจับมึงไปทำหนังยางเลยหนังยางอะไรเอ้ยเสือมาฆ่าหมูเสือฆ่าอุ้ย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 โอ้โห โอ้ยโคตรเจ็บเลยถ้ากินไม่คิวหมูอาจจะตายได้นะเดี๋ยวนะเสือมึงอยู่ไหนวะมึงเฟี้ยวมากเหรอถ้าการล่ามึงไม่ได้ผิดกฎหมายนี่กูฆ่ามึงยันชั่วโคตรแล้วนะมึง กูขี่หมูยิงนกแล้วปีกพับปีกพับไปซะเฮ้ยแล้วแมงป่องกูยังอยู่ปะเนี่ยเฮ้ยแมงป่องฉันจะไปละหมาดนี่พี่แมงป่องนี่มันดิโลเลยว่ะไอ้ดิโลไอ้ดิโลตัวหัวปลาหมีอุ้ยสโลกูนี่ตายซะ นี่ขนาดโดน slow นะยังวิ่งไวขนาดนี้ไอ้ raptor ตัวอันตราย raptor ตายแล้วมึงตายแล้ว เอาดิเอาดิแล้วแม่งปอบมันยุ่งอะไรกูวะเนี่ยรอแป๊บไม่ให้อย่าให้กูได้ใช้หอกนะมึงตายไล่สัตว์ ไม่ใช้หอกเวลาอยู่ใกล้ๆหลายตัวใช้หอกให้เงาตัวอะไรทาเป้เหรอ มึงอีกแล้วเหรอ สัตว์เอ้ยทำไมหมูกูตีเบางี้วะแล่แมงป่องกูไปไหนวะเนี่ยโอ้ยต้องไปหาแมงป่องอีกโอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เจอแมงป่องด้วยกันเอาล่ะตอนนี้ก็เจอแมงป่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมันอยู่นี่นั่นเองเดี๋ยวเรายิงให้สลบให้หมดเลยด้วยกันนะฮะแล้วก็จับแค่ตัวเมียตัวเดียวพอนะเพราะว่าผมจับตัวเมียไปเพื่อเอาไข่เฉยๆนะไม่ได้อยากฟักไข่นะครับว้าว180จับได้เท่าไหร่เอ้ยไอตัวไหนมาจากไหนวะนะอ๋อเนี่ยเวลาเจอตัวเมียตัวหนึ่งมากันเต็มเลยเนาะอ๋อแต่ว่าเป็นตัวผู้นะครับผมตายซะเนี่ยอย่ายิงโดนตัวเมียก็พอปึ๊บปึ๊บเฮ้ยยิงไม่โดน จุ๊บจุ๊บ นั่นแหละจุ๊บจุ๊บเฮ้ย สุดทั้งหมดทำไมวะ หนีไปไหนหนีไปไหน มึงจะหนีไปไหนโอ้ยยิงยากยิ่งหายเลยโอ้ยโอ้โหเหลือเลือด10กูตี เอ้ไม่ตายเหรอฮัลโหลให้ตายดิเอ้ยเฮ้ยทำไมความแม่นกูมันอยู่ไหนวะเนี่ยเอาล่ะตอนนี้ก็สงบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมาดูเจ้าแมงป่องกันเลยดีกว่านะแมงป่องนี่กินเนื้อเน่ากับเนื้อปกตินะแต่เนื้อเน่าจะขึ้นได้ดีสุดแล้วก็ไม่มีกิฟโบที่เอาไว้จับแมงป่องนะครับจากที่ผมไปดูมานะก็ stat ที่ว่าค่อนข้างจะโอเคนะฮะมีเลือด 2,200 ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับแล้วก็ยัด biotoxin ไปสักนิดหน่อยนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็รอมันหิวนะครับโอเคโอ้ขึ้น 3% ฮัลโหลเดี๋ยว up level รัวๆเลยแล้วกันตอนนี้ค่าหิวก็โอเคฮะลดมาโอเคแล้วค่า tame ก็ 50% นะครับประมาณนี้ ใกล้จะได้แล้วตอนนี้ก็จับแมงป่องแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ใส่ที่ขี่รอยนะฮะใส่ saddle ลงมาเลยนี่แล้วก็ขึ้นคอมเลยขึ้นคอมต้องขึ้นจากด้านหลังโอ้โหสุดยอดไปเลยแมงป่อง คิดว่าแมงป่องมันจะกินเนื้อธรรมดาไหมลองอัพค่าหิวให้มันดูนะฮะปึ๊บประมาณนี้ เอาเนื้อเน่าออกแล้วก็ใส่เนื้อธรรมดาไปนะครับดูว่ามันจะกินแล้วค่าหิวมันจะเพิ่มหรือเปล่านะเนี่ยอาจจะข้างนอกช่างมัน กินไหมมันกินนะฮะแต่ดูเหมือนว่าค่าหิวมันจะไม่เพิ่มนะ ไอ้นี่มันยุ่งควยอะไรเนี่ยตายแต่ไอ้เหี้ยเฟี้ยวมากมันกัดหมูกูจังเลยเปรตเลยนกเหี่ยวเหี้ยอะไรบินช้าชิบหาย ตอนนี้ค่าหิวประมาณนี้นะยัดเนี่ยไปค่าหิวเพิ่มไหมไม่เพิ่มอ่ะ เพิ่มอยู่นะเพิ่มดูเหมือนว่าเนื้อธรรมดาก็ทำค่าหิวเพิ่มได้นะครับน่าจะหิวเพิ่มทีละ15เลยนะ แต่ถ้าใส่เนื้อเน่าไปมันก็จะเลือกกินแต่เนื้อเน่านะซึ่งถ้าใส่เนื้อเน่าไปค่าหิวมันก็จะ ขึ้นเยอะกว่านะขึ้นทีละ100เลยถ้าธรรมดาขึ้นทีละ15นะครับก็อัพเลือดให้แมงป่องไปก่อนเลยนะมันจะได้ไม่ตายง่ายๆนะเอาล่ะอาจจะตรงนั้นอ่ะมึงเข้ามาเลยเข้ามา เข้ามาเลยมึงช้าชิบหายนกเหี้ยอะไรบินโคตรช้าเลยมึงเป็นนกเหยี่ยวจริงไหมเนี่ยเฮ้ยเลือดเยอะซะด้วยจะฆ่าตายไปเนี่ย นี่ตี เราไม่สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะกดโจมตีธรรมดาเป็นรูปแบบไหนนะไม่ว่าจะเป็นรูปการใช้ไอ้ก้ามปูนะฮะก้ามแมงป่องอะโจมตีหรือว่าจะใช้หางโจมตีเราเลือกไม่ได้นะมันจะสุ่มให้เราเองและหลังจากอัพเลเวลนะฮะจะไม่มีแอนิเมชันการอัพเลเวลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เราก็สามารถอัพเลเวลตอนไหนก็ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวให้หมูตามมานะครับแล้วก็ปรับหมูเป็นไฮเอ็ดนะฮะมันจะได้ไม่เลี้ยวเร็วเกินไปเนาะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยว มันวิ่งเร็วมากนะครับผมส่วนแมงป่องเราวิ่งช้านะเดี๋ยวต้องไปอัพเลเวลคือต้องไปเก็บเลเวลก่อนนะแล้วเราจะได้ค่า stat มานั่นเองนะ แองคาโลตัวข้างหน้าเราเสร็จผมแล้วนะมาเลยเอ้ยเลือดก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นี่แมงป่องมันตีไวมากนะแต่ข้อเสียคือการโจมตีมันสั้นแล้วก็ไม่สามารถโจมตีไปเดินไปได้นะครับเอาล่ะตัวข้างล่างตามเรียบร้อยเหลือตัวข้างบนฮะตัวข้างบนมากัดไปกัดไม่ตายป่ะอย่างนี้ต้องอัพเลเวลซะหน่อยแล้วอัพเป็น speed ไปเลยนะแล้วก็ damage นะไม่มาเลยแองคาโลมาเลยนี่เห็นไหมไม่มีแอนิเมชันนะก็สามารถโจมตีได้เลยหลังจากอัพเลเวลแล้วมาเด้โอ้โหนี่ตบกระเด็นเลยเว้ยมาเข้ามาอ่ะชิบหายละโอ้โหเนี่ยการฟาดฟันของนายมันช่างรุนแรงซะจริงนะ ตอนนี้คาโรเลือดลงมาเหลือ700แล้วนะแล้วก็จะตายในไม่ช้าตายเดี๋ยวสัตว์เอ้ยไอ้นี่จะล้ากูเหรอไม่ให้หรอกเว้ยต่อไปก็ตามมึงแล้วมาเลยนี่เราตีแค่200นะถือว่ารุนแรงไม่ใช่ได้เลยนี่ตามเดินตามนกอาร์เจนเลยอ่ะนี่นกเหยี่ยวแม่งช้าโอ้โจมตีไม่ค่อยจะโดนว่ะต้องใช้หาง โจมตีหางโจมตีเอ้ยมองข้างบนจะใช้หางมองข้างล่างก็ใช้หางกันอ่ะ เนี่ยแต่ถ้ามองข้างหน้าล่ะเอ้ยมึงใช้ นั่นมองข้างหน้าก็ใช้ไอ้มือนะใช้ก้ามปูของมันอะเดี๋ยวดูค่าสลบอาร์เจนหน่อยดีกว่านะเพราะว่าแมงป่องมันทำค่าสลบได้โอ้โหค่าสลบทำได้แค่นิดเดียวเองนะ1/3เองนะอาร์เจนแม่งเลือดเหลือ24แล้วตายแล้ว ตายดิโอ้ยมันตีไม่โดนว่าแมงป่องเหี้ยแม่งตียากชิบหาย แล้วตอนนี้หมูกูหายไปไหนวะเฮ้ยหมูกูหายอ๋อตัวที่สูงนี่เสียเลือดนะครับเพราะฉะนั้นอันตรายเหมือนกันเฮ้ยจะมาแย่งตัวแย่งตัวเฮ้ยมาดิมาดิเข้ามาเลยเข้ามาเข้ามาเข้ามาอัพ damage แป๊บหนึ่งมาตีโดนยากเพราะนั้นก็ตีโดนทีนึงให้มันแรงๆเลยแล้วกันนะแล้วก็อัพเลือดหน่อยนะครับผม แล้วก็ speed นะ stamina โอเคประมาณนี้นะครับผมมาอาเจนมึงห้าวใช่ไหมนี่วิ่งตามมึงทันแล้วตายซะไอ้เหี้ยเฮ้ยนกจิ๋วตรงนั้นนะขอทีนึงนี่เอ้ยนี่ โดนแล้วนะครับทีเดียวนะครับผมนี่ damage เราประมาณ360เลยนะ เฮ้ยสลบเลยเหรอเฮ้ยนี่อย่างนี้สลบเรียบร้อยนะอุ้ยตีทีเดียวสลบเลยว่ะแต่ว่าเลือดก็เหลือนิดเดียวนะฮะแมงป่องนี่ก็ทำให้เขาสลบได้ใช้ได้อยู่นะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้ดีมากนะถ้าเทียบกับ damage มันแรงเกินไปนะสัตว์ส่วนใหญ่อาจจะตายก่อนที่จะสลบได้นะครับลองดูดิว่านกจิ๋วมันกินเนื้อพรามนะครับผมดูดิขึ้นเท่าไหร่อ๋อขึ้นน้อยเกินนะก็ปล่อยไว้แล้วกันเอาเราลุยกันต่อเลยแมงป่องเฮ้ยนกกระเจนตรงนี้ปล่อยทิ้งไว้แล้วก็เฮ้ยอุ้ยเจ็บนะเนี่ยถือว่าเจ็บเลยนะแมงป่องมันไม่รองรับกับตัวที่สูงรับไม่ได้ไม่เหมือนแมงมุมแมงมุมแล้วก็ เอาละละนี้นะมันบวกกันเต็มที่ขี้เต็มกางเกงเลยดีกว่านะมาเลยไทเซท็อปโอ้ยตายเลยเนี่ยเฮ้ยโคตรแรงเลยมาไอตัวนี้นี่นี่เตะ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 เฮ้ยไม่ได้ขวิดตายก่อนนะเอา raptor มาจากไหนอะฮัลโหลมาดิ raptor เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาดินี่มึงเก๋ามากว่ามึงอยู่ตัวเดียวมันกระจอกมาก โอ้ยไอ้ปองข้าวดิเออนั่นแหละทำดีมาเลยมาไอ้นกอาเจนตะกี้ทำอะไรกูไอ้นี่ก็กินแต่ศพอย่างเดียวเลยมึงสู้กับคนที่ไม่มีความสู้ไอ้สัตว์เอ้ยกลายเป็นฟังใจไปแล้วมึงอะ ทะยานเฮินฟ้าเอาแล้วหมูกูอยู่นี่แต่เมื่อไหร่เนี่ยโอ้ยแม่งกูหาตั้งนานมานี่เลยหนุ่มวิ่งไปไปไปเอ้ยกูมาผิดทางเนี่ยว่ะนี่มันทางขึ้นเหนือกูต้องกลับบ้านทิศใต้ไอ้เปรตเฮ้ยเฮ้ย คือไอ้หมูมันก็ไม่เตือนกูเลยว่าแย่โอ้ เฮ้ย raptor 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 มาโอ้โหทีเดียวตายแล้วเนี่ย raptor แล้วหมูกูหายไปไหนวะไอ้สัสทำไมหมูเกมนี้มันไม่มีปีกวะเหี้ยโอ้ยมาจากไหนวะเนี่ยไอหมูแม่งช่างแม่งแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาฆ่าคาโน่ไอ้คาโน่ข้างหน้ามันเก๋ามากมันนี่เลยมันนี่นี่ไอหมูตามมาแล้วมานี่เลยนะโอเคโอเคไปต่อไปดิโพโดคัสดิโพโดคัสมึงผลักกูจังเลยฮัลโหลมา มึงยังไม่ได้ทำอะไรกูเถอะแต่กูจะฆ่ามึงมา target หมูช่วยกูตีหน่อยเอ้ยนี่มันผลักกูทำไมกูเดินไปตีไปไม่ได้วะไอ้สัสนี่แม่งป่องตัวมันโง่ไอ้เหี้ยกูเอามาเพื่อเอาไข่เฉยๆมันจับทีเล็กเฉยๆมาจับนี่นี่นี่ฆ่ามันฆ่ามันหมูหมูนั่นแหละสวยโอเคต่อมาก็ไอ้กวนดอนน้ำตายซะต่อไปก็ เฮ้ยไททันไอสัตว์ไททันทำไมเกมนี้แม่งโผล่มาเยอะจังวะตอนนั้นก็มีแค่ตัวหนึ่งไอ้นี่ก็อีกตัวหนึ่งโผล่เยอะชิบหายเลย มาเนี่ยดิโพโดคัสหมูจัดการมันวิ่งไปแล้วตีผักตีตีตีนี่นี่นี่ raptor ช่างแม่งเดี๋ยวกูจัดการให้นี่นี่ตายได้เนี่ยแล้วก็สเตโกซอรัสมาเลยมาเลยสเตโกนี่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 ตีกูดิเหี้ยไปตีหมูทำไมล่ะ นั่นแหละสวย เฮ้ยสามเขาด้านหน้าเรือนต่อเลย โอ้ย เอาตัวนั้นจะช่วยมึงกันตอนนั้นเมื่อไปเจอหมูควงสว่างกูพุ่งใส่ตาย ไอ้เหี้ยทำไมหมูกูเถื่อนจังวะอุ้ยแมงป่องไป30ไอ้นี่ตัวผู้ดีแล้วที่ไม่เจอตัวเมียแม่งกูโกรธเอาเราตายทับได้เราตายแล้วหมูจัดการมันหมูโอ้โหหมูกูพุ่งไปแล้วไอ้เหี้ยหมูกูไม่กลัวหาอะไรเลยนะไททันนะเฮ้ยมาไอ้โอ้ยไททันกระทืบกูไททันกระทืบหมูกูตายตายไอ้เหี้ยเฮ้ยกล่าวว่าเหรอมาดิมาจัดมาจัดมาจัดมาเลยจัดมาเลย หมูเราถึกมากนะเพราะว่าเดินตีเทียร้อยแต่ว่ากูว่ากูไม่ฆ่าดีกว่ามานี่มานี่มานี่เพราะว่าไททันมันแบบ มันถึกเกินอ่ะหมูมันก็ตายได้นะมันเลื่อนหมื่นเดียวเองถ้าโดนตีเทียร้อยไป100ทีมันก็ตายหมด เฮ้ยข้างหน้ามันคอยาวอย่างนี้ก็หวานหมูสิครับมาเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยกูจะตายหายไป ไม่สู้คอยาวก็ได้โอ้ทีเล็กด้านซ้ายอีกเฮ้ยไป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 ข้ามน้ำข้ามทะเลเราไปตามแม่น้ำดีกว่านะจะได้ไม่ติดพวกต้นไม้นะแล้วแม่ปอกเวลาอยู่ในน้ำมันวิ่งไวกว่าอยู่บนบกอีกนะเนี่ยเอ้ยเจ๋งไปเลย เอาล่ะเดี๋ยวเราอ้อมเกาะนี้ไปเลยแล้วกันนะเกาะนี้คือเกาะเรดวูดนะมันจะเป็นเกาะตรงกลางแมปเลยนะ เฮ้ยมันเหมือนล่องแก่งเลยอะโคตรมันหมูก็ตามทันว่าหมูอยู่ในน้ำมันไวกว่าอยู่บนบกอีกนะครับผมไปเลยนี่กันด้วยทางด้วยหมูและแมงมองนะ เอ้ยมึงอย่าวุ่นวายกันดิกูดอมหมูมาไหมโอเคหมูมานะอย่าไปยุ่งกับมันผมปรับ passive ได้แล้วนะครับผมไปเลยโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านกันเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่า ผมก็ไม่น่าจะบวกกับใครแล้วแหละ โอ้ยพวกมดแมงแมลงวันนี้แห่ตายซะเฮ้ยตรงนู้นมีสไปโนตีกับบอนโต้งั้นเหรอเฮ้ยมีไข่ด้วยไข่สไปโนนี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ยสไปโนหนีไปแล้วแสดงว่าเวลน้อยนะโดนบอนโต้2ตัวลุมกระทืบนะครับผมหนีอย่างนี้กูก็ต้องไปซ้ำเติมซะหน่อยแล้วเอ้ยมึงเลือนนะเนี่ยเลือนนะเนี่ยเฮ้ยบอนโต้กูอยู่ดีๆมึงมาตีกูเนี่ย กูยังไม่ได้เอาไข่มึงเลยกูเอาไข่สไปโนนะฮะเนี่ยต่อยอะไรปัดโอ้ยช่างแม่งเนี่ย เอาว่าเดี๋ยวกูฆ่ามึงให้ตายให้หมดเลยนะสไปโนมึงด้วยทำอะไรทำไมโผล่มาแต่กระโดงวะ เฮ้ยสไปโนตัวจมดินนี่ไปกลับบ้านกัน เลือดแมงป่องเราค่อนข้างน้อยนะครับผมยังไม่ถึงหมื่นเลยเดี๋ยวอัพให้ประมาณ 30,000 แล้วกันนะจะได้ทนมือทนตีนกับไททันซะหน่อยเอาละปล่อยให้หมูอยู่ตรงนี้แล้วเราไปชนกับไททันเลยดีกว่านะไททันมึงเจอกูเก่าว่าไอ้ไททันบอกยังไม่ได้ทำอะไรเลยไอ้หมูอยู่นิ่ง โอเคไททันไอ้เก่ามามึงเข้ามาเลยในตบมาดิไททันคือมาโอ้โห ไอ้ดิโลกูกระเด็นไปหมดเลย มาเลยแต่แมงป่องกูก็ไม่ได้ถึกอ่ะแมงป่องมันเข้าถึงตัวไททันไม่ได้ เนี่ยมันโดนบล็อกไปกลับมา10 เมตรอ่ะ นี่แลกมันแลกมัน เนี่ยแมงป่องมันกากไอ้ เฮ้ย raptor มันจะฆ่าหมูผมเนี่ย raptor ด้านหลังมันจะฆ่าหมูผมไม่นะมันจะคุบหมูผมแล้วนี่ไททันช่วยหมูกูเอาไว้ <laughs> มาหมูตามกูมาเราติดที่ไททันแล้วเพราะฉะนั้นเราอย่าไปทำร้ายไททันเลยนะครับ ไปเลยตบไล่ตีสไปโนดีกว่ามาเลยนี่จับ <laughs> มันสไลด์ไปแล้วเวลาอยู่ในน้ำมันเดินไปโจมตีไปได้ไงอันนี้ผมชอบเลยนี่วิ่งตามสไปโนทันด้วย ตายไปมาไปกลับกันดีกว่า ผมเชื่อว่าการโอ้ ยทำไมกูลอยขึ้นมาขนาดนี้ตกไปกูจะตายเลยเปิดอมตะแป๊บนึง ถ้าตกมาตะกี้น่าจะตายนะถ้าไม่เปิดอมตะ เอาล่ะไปเลยแมงป่องน้อยแมงป่องน้อยแมงป่องน้อยนี่ ตายซะ หมูตามมาทันไหมเนี่ยหมูน่าตามทันแหละแต่ว่ามันจะติดหินหรือเปล่าวะถึงมันจะเร็วแรงทะลุนรกมาไอ้แค่หมูเร็วแรงทะลุนรกเลยทำไมแถวนี้สไปโนมันเยอะจังวะเอาเฮ้ยสไปโนจะไปไหนตีนี่มาเลยมาเลย แมงป่องมันถอยหลังว่ายน้ำได้ด้วยนะถือว่าดีสุดเลยจะไปไหนจะไปไหนเอ้ยตีไม่ทันอย่างนี้ต้องใช้ท่าเทแล้วบินแล้วก็ยิงแล้ว <laughs> บินแล้วก็ยิงแล้วโคตรเฟี้ยวเลยแต่มันจะไม่เฟี้ยวเพราะกูยิงไม่โดนนี่แหละสไปโนเฮ้ยมันจะหนีหรือมันจะกัดเอาสักอย่างเลยฮัลโหล จะไปไหนสไปโนแม่งเขื่อนชิบหายเลยเดี๋ยวต้องมึงจะวัดมาคุมกำเนิดสไปโนพวกนี้แล้วเอ้ยบินไปซะเอาเรามาถึงมหาสมุทรแล้วหมูกูอยู่ไหนวะเนี่ยหมูกูอยู่ไหนหมู น้องหมู หมูโอ้ยหมูมานี่แหละไปเลยกลับบ้านกันมา เอาล่ะตอนนี้เรามาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮ้ยอ้าวแล้วหมูกูมาหมูกูขึ้นไม่ได้หมูกูขึ้นไม่ได้ฮัลโหล เดี๋ยวไปช่วยหมูแป๊บหนึ่งนะ มานี่เลยเอ้ยแมงป่องเอ้ยแมงป่องตามมานี่หว่าชิบหายแล้วขึ้นไปได้คู่ไปเนี่ยหยุดก่อนหยุดก่อนแมงป่องอยู่ตรงนั้นไว้นะเว้ยหมูกู เอาชิบหายแล้วแล้วแมงป่องกูหายไปไหนวะเนี่ยแมงป่องอ้าวเอ้ยหายไปแล้วนั่นไม่ใช่แมงป่องอ้าวชิบหายแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวรีบขึ้นมาก็ได้อ้าวแล้วทำไมเทอร์ดอนกูจมดินอย่างนี้แล้วเนี่ยเอ้ยหนูไปทำอะไรตรงนั้นน่ะเอ้ยขึ้นไปชั้นบนดิ <laughs> เดี๋ยวแมงป่องมาแล้วนี่ไงโอเค เอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้นะครับผมนะการจับแมงป่องนะแล้ว part ต่อไปเราจะจับทีเล็กกันด้วยใช้คลิปของแมงป่องนี่แหละวันหน้าหวังว่าเราได้เจอกันใหม่นะแล้วเจอกันบาย เฮ้ยกูลืมไปว่ากูเก็บที่ขี่ไปโคตรเยอะเลยนี่หว่าเนี่ยโพโมโนสโกปัสเซโดซาโกเซโดแล้วก็แองเคโลเซโดระดับสีทั้งนั้นเลย และเลตเตอร์กูหายไปไหนตัวนึงก็ช่างมันเถอะนะอยู่ในป่าเมซอนนะข้างในเอ้ยเนี่ยอะไรเนี่ย